กราบสวัสดีครับเป็นแฟนพระเครื่องทุกท่านและเพื่อนๆที่รับชมและติดตามกับในช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ถ้าได้รับชมในช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็นำสมเด็จบางขุนพรหมกูเก่านะครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ มาให้เพื่อนได้ร่วมกันรับชมและศึกษาในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับเชิญชวนเพื่อนร่วมกันสมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องก็เพื่อสนับสนุนช่องทางการศึกษาพระสมเด็จนะครับด้วยแนวทางที่ถูกต้องนะครับขั้นตอนการสมัครนะครับก็ไม่ยากเพื่อนๆหลายๆท่านที่สมัคร กันเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณมากนะครับเมื่อเพื่อนสมัครแล้วเนี่ยก็แอดไลน์มาบอกด้วยนะครับ ท่านจะนำส่งพระมาให้ผมโปรโมทนะครับจะส่งพระมาทางช่องเราพิจารณานะครับผมก็ยินดีการสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกนะครับห้าสิบบาทก็ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้หรือเจ็ดร้อยห้าสิบก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเพื่อนนะครับ ผมไม่จำเป็นกะเกณฑ์ว่า จะมากจะน้อยนะครับเลือกเอาเลยเพื่อนๆที่ สมัครเข้ามานะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ผมโปรโมทพระให้เนี่ยก็ถือว่าช่วยกันสนับสนุนนะครับทางช่องของเรานะครับ พระสมเด็จบางพรหมองค์นี้ถือว่าดูง่ายนะครับเพื่อนนะแล้วก็เป็นพระนอกพิมพ์นะครับไม่ได้อยู่ใน พิมพ์ ตามตำราของเซียนนะครับบางขุนพรหม แปดหมื่นสี่พัน นะครับ แปดหมื่นสี่พัน องค์เท่าพระธรรมขันธ์นะครับพระสมเด็จบางขุนพรหม นะ ไม่มีใครเคยเจอครบทุกพิมพ์นะครับ ผมกล้าฟันธงในประเทศไทยเนี่ยนะ เพราะว่าพระเนี่ยออกจากกลุ่มไม่พร้อมกันนะครับแต่ละครั้งแต่ละคราวนะครับ ไอ้ชุดที่โดนขโมยเนี่ยเนี่ยนะครับชุดนี้แหละชุดกูเก่าเนี่ยนะครับ ที่โดนพวกโจรนะครับเจาะกรุนะขโมยไปในปี สองพันห้าร้อย เนี่ยนะครับในปีนั้นแหละที่ทางวัดเปิดกรุเนี่ยนะครับเนี่ยพระชุดนี้ที่โดนขโมยไปเยอะที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับคือพระลงกรุเนี่ยนะครับ ธรรมชาติของพระลงกรุนะครับถ้าเราศึกษาพระสมเด็จนะครับเพื่อน นะเราจะเข้าใจได้ง่ายว่าพระลงกรุกายภาพจะมีลักษณะที่แตกต่างกับพระที่ไม่ลงกรุโดยสิ้นเชิงนะครับยิ่งบางพรหมลงกรุมาเป็นร้อยปีเนี่ยนะครับ เป็นเวลายาวนานนะครับอุณหภูมิที่อยู่ในกรุนะครับเข้าใจง่ายเลยนะ นะครับ พิมพ์ใหญ่นะเพื่อนดูนะครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่มีเส้นบังคับพิมพ์ด้วยนะครับ พิมพ์นี้ก็ นะถ้าเราดูดีๆเนี่ยนะครับ จะมีอยู่ในแม่พิมพ์วัดระฆังด้วยนะครับจะอยู่ในแม่พิมพ์วัดระฆังด้วยนะพิมพ์ใหญ่พิมพ์นี้ นะครับแต่องค์นี้คือลงกรุบางขุนพรหมนะครับ และองค์นี้ถ้าใครอยากจะแบ่งปันนะครับก็ราคาไม่แพงนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็นำขึ้นไป บูชาขึ้นคอได้เลยนะครับ แท้ดูง่ายด้วย นะ เพราะว่าพระกูเก่านะครับพระกูเก่าที่พวกเซียนบอกว่าไม่นิยมนะแบบนี้ไม่ใช่ไม่ไม่เล่นไม่หาไม่เอาเนี่ยนะครับ มีเยอะ นะ นะครับทำไมผมถึงบอกว่ามีเยอะ แล้วเพื่อนๆลองคิดดูสิครับ พระบางขุนพรหมที่โดนขโมยออกไปเนี่ย นะโจรไม่ได้เอามาขายสักองค์นะครับ ในประวัติศาสตร์นะครับโจรที่ขโมยไปเนี่ยนะครับไม่ได้เอาไปขายที่ไหนเลย นะทำไมถึงไม่กล้าเอาไปขายที่ไหนเพราะก็ตามจับไปครับ นะ ไปขโมยในอารามหลวงอ่ะบางขุนพรหมนะครับ เขาตามสืบตามจับมึงจะกล้าไปขายที่ไหนอ่ะตามไปขายที่ไหนก็สืบพบหมดอ่ะนะ เพราะฉะนั้นในพระชุดนี้ก็กบดานเงียบหายหลายสิบปีนะครับเพิ่งจะมาเปิดยุคหลังนี่แหละนะครับไอ้โจรที่ขโมยผมว่าตายกันหมดแล้วนะครับไม่เหลืออยู่แล้วปีสองพันห้าร้อยเนี่ย นะครับ นะโจรกลุ่มนั้นน่าจะไม่เหลือแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยพระชุดนี้นะครับก็เลยออกมา แต่ พระเนี่ยเขามันมีอยู่เยอะไงครับ หลักเป็นหลายหมื่นองค์ที่โจรขโมยไปพวกเซียนเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยมันได้พระกูเก่าที่ไปปั๊มหมึกมาใหม่เนี่ยนะครับเยอะแยะ นะก็คือไปทำเป็นพระกูใหม่ไง นะ ก็คือทำเป็นพระกูใหม่เนี่ยจะขายได้ราคาแพงกว่าพระกูเก่านะครับ แล้วก็จะตีพระน้อยลงนะครับจะตีพระน้อยลง บางขุนพรหมนะครับคราบไขในแต่ละองค์มีมากมีน้อยไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆเข้าใจไหมครับพระที่ลงกูเนี่ย พระที่อยู่ด้านล่างพระที่อยู่ด้านบนนะครับเจออุณหภูมิความร้อนในสัดส่วนที่ไม่เท่ากัน นะครับ และสัดส่วนของเนื้อพระในกลุ่มพระบางขุนพรหมนะครับมีทั้งพระที่ใช้ปูนดิบกับปูนสุกผสมกัน มีทั้งพระที่แก่ปูนดิบนะครับ มันก็จะมีความแตกต่างทางด้านกายภาพนะเกิดคราบไข่น้อยเกิดลักษณะการงอกนะฮะ ของไอ้ที่เรียกว่าฟองเต้าหงเต้าหู้มากน้อยไม่เท่ากันขี้ตะกันปูนไม่เท่ากันถ้าไม่จมน้ำอยู่ด้านบนนะครับขี้ตะกันปูนก็จะไม่เกิดนะครับพระไม่ตกถึงเดือนดินนะครับคราบกูจะไม่จับนะครับ เพื่อนๆเข้าใจไหมครับว่าพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับคราบกูคืออะไร นะ เราต้องเข้าใจนะครับว่าตอนที่เขาทำพระนะก็ใช้เนื้อปูนนะครับผสมน้ำมันน้ำว่านผสมมวลสารนะครับปั้นขึ้นมาเป็นก้อนแล้วก็กดลงในแม่พิมพ์นะครับขึ้นมาตัดเป็นพิมพ์พระสมเด็จเนี้ยนะครับ นำไปตากให้แห้ง นะ ลงรักบ้างไม่ลงรักบ้างนะครับบางพรมลงรักนะครับมีนะครับที่ลงรักนะนำไปตากแห้งแล้วนำมาบรรจุไว้ในกลุ่นะครับ เราก็ไม่สามารถทราบได้นะครับว่าใส่หีบใส่ไหอะไรไปบ้างนะครับแต่ดูจากพระที่จมดินเนี่ยน่าจะไม่มีหีบไหอะไรใส่ไว้นะครับบางพรมเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลายาวนานนะครับจนมาถึงปีสองพันห้าร้อยเนี่ยนะครับ เพื่อนๆลองคิดดู เจอความร้อนความชื้นความร้อนความชื้นค่ากรดด่างต่างๆนะครับน้ำท่วมก็จมน้ำบ้างอยู่ด้านบนก็ไม่จมนะครับมันมีลักษณะอย่างเงี้ยมาเป็นเวลายาวนานเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเจออุณหภูมิความร้อนที่ไม่คงที่พระที่อยู่ในกรุนะครับก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพ หนึ่งความแห้งจะมีมากกว่าพระที่ไม่ลงกรุนะครับลักษณะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงระดับผิวก็คือลักษณะการปูดการงอกของเม็ดปูนนะครับเนี่ยคืองอกมาจากเนื้อพระทั้งนั้นเลย เห็นไหมของแท้นะครับมันต้องงอกมาจากเนื้อนะครับที่เขาเรียกว่าคราบไขคราบฟองเต้าหู้นั่นคือลักษณะการงอกของปูนดิบทั้งนั้นเลยนะครับที่ปูนที่งอกเป็นไขคือปูนนะครับอ่าคราบกุคืออะไรคราบกุคือดินนะครับ เนี่ยคราบกุก็คือกลุ่มดินนะครับดินที่อยู่ในกรุนะครับนั่นคือคราบกุ นะขี้ตะกันปูนนะ ขี้ตะไคร่ต่างๆถ้าพระจมน้ำนะเจอความชื้นจมน้ำเนี่ยรับรองมันเกิดขี้ตะกันเกิดคราบดินทับถมแน่นอนนะครับนี่เรียกว่าคราบกรุ นะครับแล้วถ้าพระที่อยู่ด้านบนล่ะ นะครับพระที่ไม่จมน้ำล่ะ ก็จะไม่มีดินกรุใช่ไหมล่ะ นะครับ เพราะว่าพระที่โดนขโมยแรกๆอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับโจรมันขโมยไปก่อนนะครับอยู่ด้านบนก็ เอาไปก่อนนะครับ พอที่หลังมานะครับก็เจาะกรุเลยนะครับแล้วในสภาพแวดล้อมในกรุตอนนั้น นะ ตอนที่โจรขโมยเนี่ยนะครับ แต่ในปีเดียวกันที่ทางวัดเปิดกรุเราได้เห็นภาพถ่ายที่เขาถ่ายไว้นะครับพระนี่อยู่ด้านล่างแน่นอนนะครับพระนี่อยู่ด้านล่างจมดินก็มีแตกหักก็เยอะแยะนะครับ จากในภาพถ่ายเก่าๆนะครับที่ผมเคยได้ดูนะ ที่กรุบางขุนพรหมเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นในสมัยนั้นก็ไม่ได้มีถ่ายภาพเอาไว้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับถ่ายภาพสีนะถ่ายภาพแยกว่าแต่ละองค์แต่ละองค์ก็ยังไม่มีนะครับ นะจนมาอาจารย์เตรียมเตรียมพวายท่านมาเรียบเรียงนะครับภายหลังหรือแม้แต่วัดบางขุนพรหมนะครับ ก็มีแม่พิมพ์ไม่ครบทั้งหมดนะครับ ที่ทางวัดเปิดกลุ่ได้นะครับแค่จำนวนแค่ไม่กี่พันองค์นะครับที่เหลือนี่โจรขโมยไปหมดแล้ว นะนั่นแหละคือตามประวัตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พระบางขุนพรหมหายไปไหนแล้วไม่หายไปไหนนะครับและที่หมุนเวียนในวงการเนี่ยเพื่อนๆลองคิดดูมันถึงสักหนึ่งหมื่นองค์หรือเปล่านะครับ ที่พวกเซียนเก๊เซียนกากเซียนตำหนินะครับมาตีพิมพ์ในหนังสือเนี่ยมันมีสักกี่พันองค์ แล้วเพื่อนๆคิดว่าพระที่เหลือไปไหนหมด นะพระที่เหลือไปไหนหมดเนี่ยมันก็ไม่ไปไหนหรอกนะครับบางทีก็อยู่ที่เพื่อนๆทั่วไปนักสะสมพระเครื่องด้านอื่นนะครับ พระไม่ไปไหนนะครับแต่พอนำไปเซียนเซียนบอกว่าเก๊ทำไมแม่งเซียนตีเก๊ เพราะเมื่อไหร่พระมีเยอะราคาจะถูกนะครับ มันก็ต้องตีเก๊ไว้ก่อนเพื่อที่จะขายพระที่ตัวเองมีเนี่ยนะครับ อ่าองค์ละล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านห้าล้านนะครับ มันก็ได้ขายแพงๆไงโอ้ยบางพรหมมีน้อยนะครับโจรขโมยไปหมดแล้ว แล้วโจรขโมยมันเอาไปกินในที่ไหนล่ะนะครับ พระเนี่ยเนื้อผงปูนเนี่ยผมถามหน่อยว่ามันเอาไปกินกับข้าวหรือไงนะครับ อ่าห้าสิบหกสิบเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันไม่ไปไหน ก็กระจายอยู่ทั่วประเทศไทยแล้วตอนนี้นะครับไปทั่วแหละเพราะว่าต่างคนเนี่ยต่างมีรถมีลาเดินทางข้ามกันนะครับไปได้หมด นะเพราะฉะนั้นไม่ไปไหนนะครับแต่เราจะแยกแยะได้ไงว่าพระเหล่านี้แท้ไม่แท้นะครับดูที่อะไรมาดูนะครับเห็นไหมเราเห็นน้ำว่านและเหลืองๆเห็นไหมเนี่ยกลุ่มน้ำว่านนะครับ ดูเห็นกลุ่มปูนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เราจะเห็นกลุ่มปูนสุกเห็นไหมมีคราบกุปูนสุกคราบปูนดิบปูนดิบนี่ที่งอกขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นผดเป็นไขเนี่ยบางองค์จะงอกเป็นไขไขเลยนะครับทำไมถึงเกิดเป็นคราบไขเพราะว่าพระองค์นั้นผสมตังยิ้วไปเยอะและก็เจออุณหภูมิความร้อนเร่งทำปฏิกิริยานะครับในพระที่ลงกูทำให้เกิดคราบไขคราบฟองเต้าหู้หรือลักษณะระดับการงอกของเม็ดปูนนะครับเห็นไหม เนี่ย นี่คือกายภาพที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในพระที่ลงกรุนะครับและผมถามหน่อยว่า ทำพระขึ้นมาเสร็จ ท่านนำไปอบเนี่ยนะครับมันจะเกิดไหมลักษณะกายภาพแบบนี้นะครับ มันไม่เกิดนะครับ นะและลอนย้อนร้องกลับอ่าย้อนกลับไปดูไปพระไปดูพระหลวงปู่หินหลวงปู่นาคชุดแช่น้ำมงน้ำมนต์นะครับเพื่อนๆไปดูสิครับ นั่นสร้างยุคหลัง นะครับ กายภาพนี่ยังไม่เทียบเท่ากับ พระบางขุนพรหมที่สร้างมาก่อนนะครับเห็นไหม เนี่ยคือลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพเพื่อนๆดูนะครับ งอกขึ้นมาเป็นไขเป็นเม็ดเป็นก้อนนะครับเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ เนี่ยคือกายภาพที่เกิดการเปลี่ยนแปลงล้วนแต่งอกมาจากระดับเนื้อทั้งนั้นเนี่ยเพื่อนดูสิครับ เห็นไหมเนี่ยขึ้นมาจากเนื้อปูนทั้งนั้นเลย นะครับจากระดับพื้นผิวทั้งนั้น ไม่ได้มีการโปะแต่งแต่อย่างใดนะครับมึงจะใช้อะไรโปะแต่งล่ะ เม็ดเล็กนะครับนิดเดียวเอง นะมีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่ นะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าเก่าตามสภาพ นะอย่างนี้คือลงกลุ่มาแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้ลงกลุ่เนี่ยหมดสิทธิ์นะครับเนื้อพระที่จะเกิดกายภาพความแห้งได้ขนาดนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็มีคราบกลุ่เห็นไหมคราบกลุ่คืออะไรคือดินกลุ่นี่ไงนะครับคือสิ่งภายนอกแล้วคราบกลุ่เหล่านี้มีทั้งปูนที่งอกทับถมซับซ้อนเห็นไหม นะครับไม่ใช่ดินกลุ่เกาะอย่างเดียว นะดินเหล่านี้นะครับมีปูนอีกงอกทับซ้อนอีกชั้นหนึ่งแล้ว เพราะว่าอยู่กันมานานหลายสิบปีนะครับ เพื่อนๆเข้าใจไหมล่ะครับ เห็นไหมเนี่ยขึ้นมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยเป็นไขเป็นเม็ดเป็นผดเนี่ยเห็นไหม นี่คือ ลักษณะทางกายภาพของพระที่ลงกลุ่นะครับ แล้วใครบอกว่าพระอย่างนี้เก๊นะครับท่านขอเลยนะไม่ต้องเช่าถ้ามันบอกว่าเนี่ยเก๊เอาไปสินะครับขอเลยนะครับ เอามาขึ้นคอได้เลย นะครับพระแบบนี้ไม่มีทางเก๊ เนี่ยเห็นไหมมีเส้นบังคับพิมพ์เนี่ยแม่พิมพ์เนี้ยนะครับจะมีสร้างในกลุ่มภาวะระฆังด้วย นะครับ ในแม่พิมพ์เนี้ยเมื่อก่อนผมเคยมีองค์หนึ่งนะครับแต่เนื้อพระค่อนข้างที่จะสวยกว่านี้นะครับ นะถ้าผมเพื่อนๆเคยดูนะครับผมลงคลิปไปโอ้ตั้งแต่ลงทำช่อง YouTube แรกๆนะครับ องค์นั้นขายไปตั้งสี่แสนนะครับ นะไปเจอคนที่เขารู้จริงนะครับไปเจอคนที่เขาดูปุ๊บเข้าเลยนะ ขายไปหลายปีแล้วนะครับ นะโอ้องค์นั้นนะเห็นปุ๊บเนี่ยนะครับ ผมเคยเอาไปให้เซียนคนหนึ่งดูนะครับ เนื้อสวยแต่ผิดพิมพ์นะครับ อ่าเซียนนี้เซียนใหญ่ด้วยนะครับ อ่าเซียนแถวเซียนห้างนี่แหละนะครับ เนื้อได้แต่พิมพ์ไม่ได้นะอ่าตอบมาอย่างนี้เลย เนื้อนี่ได้แต่พิมพ์ไม่ได้นะครับ อ่าไอวิชาการตำหนินะครับไอเซียนคนนี้แหละไอเซียนวิชาการตำหนินะครับลองไปสืบดูว่าใครนะ โอ้เนื้อได้แต่พิมพ์ไม่ได้ผิดพิมพ์นะครับ แม่งมันมีที่ไหนวะ เนื้อได้แต่พิมพ์ไม่ได้นะครับ ประเทศไหนก็ศึกษากัน มีแต่ประเทศไทยนี่แหละนะครับไอ้พวกเซียนห้างนี่แหละ นะ นะครับ ผิดพิมพ์ แต่เนื้อนี่ได้ ปัญญาอ่อนหรือเปล่านะครับ มันจะเช่าในราคาถูกไง นะแต่ผมนี่รู้ทันนะครับ พวกเนี้ยถ้าเพื่อนเอาพาให้มันดูนี่นะครับถ้าเป็นของเก๊เนี่ยมันจะไม่ส่องนานนะครับถ้ามันบอกว่าเก๊คือมันจะบอกเลยว่าเก๊เนี่ยครับ นะอันนี้ส่องอยู่เป็นชั่วโมงนะครับ ส่องเป็นชั่วโมงอะนะ ดูไปดูมาดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกนะครับ ผิดเนื้อนี่ผิดพิมพ์นิดเดียวนะครับ ผมรู้เลยนะไอ้พวกเนี้ยนะครับ แสดงว่ามึงอะดูพระเนี่ยมึงยังไม่แน่ใจเลยนะครับ นะครับแสดงว่ามึงไม่ได้รู้จริง เนื้อพระไม่มีคำว่าผิดพิมพ์หรอกนะครับถ้าเนื้อเก่าเนื้อได้ก็คือแท้ทั้งหมด เพราะว่าคำว่าผิดพิมพ์เนี่ยนะครับ เราเกิดไม่ทันนะครับตอนนี้เขาทำพระนะเราไม่นั่งอยู่ด้วยนะครับในปีนั้นนะครับ ปีสองพันสี่ร้อยกว่านะฮะ สองพันสี่ร้อยเจ็ด สี่ร้อยแปดนะครับ เราไม่ได้อยู่ด้วยตอนนี้เขาทำพระ นะแล้วเราจะดูได้ไง ว่าพิมพ์มีกี่พิมพ์กี่พิมพ์กี่พิมพ์ ในพระบางขุนพรหมเนี่ยนะครับปัจจุบันก็ยังไม่มีใครทราบนะครับว่าพระบางขุนพรหมทั้งหมดเนี่ย แปดหมื่นสี่พัน องค์เนี่ยสร้างไว้กี่แม่พิมพ์กันแน่นะครับ นะไม่มีใครรู้ เพราะว่าพระนี่แตกกลุ่มตั้งแต่เซียนห้างเซียนตำหนิทั้งหลายมันยังไม่เกิดเลย นะครับ พระแตกกลุ่มปีสองพันห้าร้อยเนี่ยผมถามไอ้เซียนบางคนเนี่ยนะครับอายุหกสิบเจ็ดสิบแล้วเนี่ย มึงยังเดินไม่ได้เลยยังพูดไม่เป็นเลยนะครับ แล้วมึงจะมารู้ดีได้ไงว่าพระมีกี่พิมพ์เขาสร้างมาร้อยกว่าปีที่แล้วนู่นนะครับ สิ่งที่เราจะทราบได้ก็คือเราดูกายภาพเนี่ย เนี่ยดูคือดูกายภาพการเปลี่ยนแปลงของเนื้อพระ เนี่ยเพื่อนดูนะครับเห็นไหมปูนสุกผสมไปเขาก็ขึ้นมา แล้วในพระบางขุนพรหมนะครับแต่ละองค์เนี่ยชาวไซในปูนสุกนะครับที่ขึ้นมากลุ่มฝ้าขาวๆเราเนี่ยก็ไม่ได้มีเหมือนกันทุกองค์นะครับไม่ได้มีเหมือนกันทุกองค์ เพราะว่าอะไรเพราะว่าสัดส่วนที่ผสมไปไม่เท่ากันทุกองค์ไงครับ นะเขาไม่ได้สร้างอยู่คนเดียวนะครับจำนวน แปดหมื่นสี่พัน เนี่ย นะครับยังไงก็ต้องสร้างกันหลายคนนะหลายแม่พิมพ์ช่วยกดช่วยทำ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อช่วยทำหลายหลายคนสัดส่วนน้ำว่านนะที่ผสมลงไปก็ไม่เท่ากัน นะทำให้พระเนี่ยออกมาแตกต่างสีสันวรรณะกันไปบ้าง ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เพราะทำมาหลายคน ส่วนความแห้งเก่าเนี่ยที่เกิดขึ้นตามสภาพพระที่อยู่ในกลุ่เนี่ย เหมือนกันทุกองค์นะครับแล้วแต่ว่าจะเกิดคราบไขคราบฟองเต้าหู้มากน้อยแค่ไหนดินกรุเกาะทับถมมากน้อยแค่ไหนในพระแต่ละองค์ไม่เท่ากัน นะครับให้เพื่อนเข้าใจความหลากหลายทางด้านกายภาพเหล่านี้ด้วยในพระบางขุนพรหมเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ไปหาตำหนิ โอ้ตำหนิตรงนั้นตำหนิตรงนี้นะครับบางองค์นี่ปูดขึ้นมาแทบจะไม่เห็น แม่พิมพ์แล้วนะครับปูนนี่งอกขึ้นมาเยอะ นะ ขึ้นเป็นไขเป็นเม็ดเป็นผดปูดเต็มไปหมดเลยนะ มึงจะมากำหนดตำหนิตรงไหน ผมถามหน่อยนะครับ เราก็ต้องดูธรรมชาติสิครับว่าพระลงกรุนี่แม้ความแห้งแห้งยังไง นะแห้งเหี่ยวเหี่ยวยังไงนะลักษณะการงอกของเม็ดปูนงอกยังไงจากระดับเนื้อ เนี่ยคือสิ่งที่เราดูได้ง่ายนะครับแล้วเพื่อนดูนะครับนี่งอกขึ้นมาจากเนื้อทั้งนั้นเลย ไม่มีการนำมาพ่นมาโปะมาแต่งนะครับเพราะว่าการโปะแต่งเนี่ยมันมาจากภายนอกไม่ได้งอกมาจากภายใน นะครับเพื่อนเข้าใจไหมล่ะครับ ของแท้มันต้องขึ้นมาจากในเนื้อนะครับ แต่ของเก๊เนี่ยมันโปะแต่งลงไปจากด้านนอกไปโปะที่ผิวมันดูออกนะครับว่าพระที่โปะที่ทำเนี่ยนะครับมันจะไม่เหมือนกับพระที่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพตามกาลเวลาตามสภาพพระที่ลงกรุเห็นไหมเช่นเนี่ยลักษณะการงอกขึ้นมาแบบนี้เพื่อนดูเห็นไหม ปูดงอกขึ้นมาเป็นไขเนี่ยเห็นไหมนี่ขึ้นมาจากปูนขึ้นมาจากระดับเนื้อนะครับขึ้นมาจากผิว นะครับเห็นไหมเนี่ย ขึ้นมาจากระดับผิวทั้งนั้นแล้วดูความเหี่ยวเห็นไหม เนื้อพระเนี่ยจะเกิดความแห้งความเหี่ยวย่นมากกว่าพระวัดระฆัง นะครับวัดระฆังเขาไม่ได้ลงกรุเขาอยู่ในอุณหภูมิภายนอกนะครับแต่บางขุนพรหมเนี่ยอยู่ในอุณหภูมิภายในกรุเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อพระ ก็เกิดการแห้งเยอะงอกเยอะ นะปริรานแตกผุพุนสึกก่อนตามสภาพเลย นะครับนั่นคือกลุ่มพระบางขุนพรหม มาดูด้านหลังนะครับ เห็นไหม ดูความแห้ง เนี่ยนะครับ พระเนี่ย ดูความแห้งความเก่า เนี่ยอย่างเงี้ยคือเก่าตามสภาพพระที่ลงกรุนะครับ เนี่ยดูได้ง่ายเห็นไหม บิ่นกระเทาะนะครับแล้วดูเนื้อในดิครับ เนี่ยกร่อนแตกตอนที่พระอยู่ในกรุนะครับ เนี่ยเผลอๆในจมน้ำด้วยนะครับพระเนี่ย เห็นไหมนี่แตก เพื่อนๆดูคราบข้างในดิครับ เนี่ยเห็นไหม นี่คือแห้งเก่าตามสภาพนะครับร้อยกว่าปีแล้ว เนี่ยแล้วดูกลุ่มน้ำว่านเห็นไหมแต่ละจุดขึ้นมาไม่เหมือนกัน นะครับเห็นไหม เนี่ยคือพระที่ใช้ปูนเผาเยอะเนื้อก็จะออกไปทางปูนเผาเลยเนี่ยเห็นไหม ถ้าเป็นปูนดิบมันจะแกร่งกว่านี้นะครับเพื่อนเนื้อจะเนียนกว่านี้นะครับแล้วก็มีลักษณะการปูดการงอกเยอะกว่านี้ด้วยนะครับในพระที่ใช้ปูนดิบเนี่ย นะครับจำไว้เลยบางขุนพรหมมีทั้งแก่ปูนสุกแล้วก็แก่ปูนดิบนะครับปูนสุกปูนดิบผสมกันเหมือนกันนะครับเพราะเป็นพระที่สร้างยุคปลายนะครับไม่ได้เป็นพระที่สร้างยุคต้นนะครับบางขุนพรหมนะครับ เนี่ยดูไว้ได้เลยเนี่ยครับถ้าท่านเจออย่างนี้ใครบอกว่าเก๊ก็ขอนะครับขอเปล่าๆนะขอมาบูชานะครับ ผมจะชอบใช้คำนี้ นะถ้าพระของใครในเพื่อนฝูงก็บอกว่าเก๊นะครับแต่ผมดูแท้เนี่ยในสายตาผมเนี่ยผมจะขอเนี่ยครับผมจะไม่เช่า นะถ้าท่านคิดว่าเป็นของเก๊ก็ ขอผมมาบูชาแล้วกันด้วยความศรัทธานะครับ ขอดีกว่าไม่ต้องไปเช่านะครับ นะได้พระแท้มาฟรีๆไม่ดีเหรอครับ นะเห็นไหม นะครับดูง่ายดูความแห้งดูความเหี่ยวลักษณะกายภาพครบถ้วนเลย นะครับแล้วใครจะมาทำเก๊ได้อบผิวก็ไม่ได้นะครับ เจออย่างนี้ผมขอแนะนำนะครับว่าแท้นะครับเพื่อนแท้แน่นอนอาราธนานิมนต์ขึ้นคอได้นะครับแท้แน่นอน และใครอยากจะเก็บสะสมองค์นี้ก็ไม่แพงนะครับทักมาได้ที่ศูนย์ เก้า หก แปด หนึ่ง แปด สี่ สาม เจ็ด เจ็ดนะครับหรือจะทักมาที่ช่องทางไลน์ก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่าผมก็ถ่ายภาพปกตินะครับช่วงนี้นะผมจะไม่ไปลงกล้องกำลังขยายนะครับตัวนั้นผมใช้ถ่ายเหรียญนะครับก็คืออยากให้เพื่อนได้เห็นหน้าพระปกติบ้างนะครับ ได้ดูลักษณะกายภาพในภาพถ่ายปกติไม่ต้องขยายเยอะนะครับพอขยายเยอะเพื่อนๆบางคนเขาไม่มีกล้องกำลังขยายที่เท่าเรานะครับเขาก็ไม่สามารถจะดูรายละเอียดเหมือนเราได้นะครับ นะแต่ถ้าถ่ายภาพปกติอย่างเงี้ยเพื่อนๆได้จินตนาการสีสันวรรณะออกความแห้งนะครับ ลักษณะกายภาพการงอกการปูดนะครับกลุ่มฝ้า ปูนสุกต่างๆเห็นไหมการยุบตัวหดตัวเพื่อนๆจะได้จินตนาการแล้วก็ดูรายละเอียดเหล่านี้ได้เห็นไหม นะครับเนี่ย ดูง่ายที่สุดแล้วนะครับ ตามเพื่อนไปเจอตามแผงพระตลาดพระบ้านเพื่อนฝูงหรือบ้านตัวเองนะครับมีพระก็หยิบขึ้นมาส่องดู เปรียบเทียบดูนะครับเนื้อเหมือนไหมนะความแห้งกายภาพใกล้เคียงไหมนะครับก็แค่นั้นเองในการศึกษาพระสมเด็จ นะครับไม่ว่าวัดระฆังบางพรหมวัดเกตวัดสตือวัดกลางนะครับหรือวัดอื่นๆนะ โอเคครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ